เราจะมาท่าต่อไปท่าที่ห้านะครับ ท่าที่ห้าเนี่ยจะเป็นการทะลวงเลือดลมที่วิ่งมาที่ปลายนิ้วนะครับโดยการขึงให้เลือดเนี่ยเป็นแนวเส้นตรงแนวเดียวกับหัวใจนะครับหัวใจส่งเลือดออกมาพุ่งมาถึงปลายนิ้วนะครับง่ายๆก็คือให้ยืนเหมือนเดิมนะครับแยกเท้าหนึ่งช่วงไหล่นะแล้วก็กางแขนนะครับ จากนั้นจนถึงระดับไหล่แล้วนะหงายฝ่ามือนะครับ โดยที่ พุ่งมือออกไปข้างๆนะครับนี่คือการยืดเส้นเลือดนะฮะ พยายามให้ สี่นิ้วชิดกันนะครับ นิ้วโป้งกางออกนะนิ้วโป้งชี้ไปข้างหลัง สี่นิ้วพุ่งออกด้านข้าง นะให้แขนเนี่ยเป็นเส้นเดียวกันเลยเหมือนเรา เป็นลักษณะของการขึงออกด้านข้าง นะครับ ตรงนี้คือการยืดเส้นเลือดให้หัวใจสูบฉีดพุ่งไปเต็มที่เลยถึงปลายนิ้วนะครับ จะเริ่มรู้สึกว่ามือ มีเลือดซ่าๆขึ้นมานะรู้สึกไหมครับนะครับขออย่างเดียวอย่าเกร็งนะอย่าอย่าออกแรงยกขึ้น นะอย่าเกร็งนะเป็นลักษณะขึงออกไปเลยนะ ในระยะเวลาหนึ่งนาทีเหมือนเดิมนะครับตรงนี้คือการยืดเส้นเลือด แน่นอนว่าคนที่มีอาการเหน็บชาเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะครับ ทำสักหนึ่งนาทีพอนะครับ พอครบหนึ่งนาทีแล้วค่อยๆคว่ำมือแล้วค่อยๆปล่อยลงนะครับช้าๆอย่าเกร็งนะครับอ่า หายใจเข้าเก็บพลังเหมือนเดิมครับยกขึ้นจนถึงระดับจมูกครับหงายมือแล้วก็คว่ำมือนะ กดลงหายใจออก นะครับนี่คือการยืดเส้นเลือดอ่า ซึ่งตรงนี้แน่นอนว่าคนที่มีอาการ เหน็บชาเอ่ยนะครับหรือ สังเกตเล็บดูเนี่ยบางคนเล็บซีดๆม่วงๆเนี่ยคือเลือด มาเลี้ยงปลายนิ้วไม่ดีนะครับก็จะช่วยได้โดยเฉพาะในผู้สูงอายุเราก็จะเจออาการแบบนี้ได้เยอะเลยนะครับ
ครับ แล้วคนที่มีอาการชาปลายมือปลายเท้าตรงนี้ช่วยได้ไหมครับ
ครับ แน่นอนเลยครับก็คือแสดงว่าหัวใจเนี่ยส่งเลือดมาถึงส่วนปลายไม่ค่อยดีความแข็งแรงของหัวใจไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะช่วยให้ระบบภายในเกิดการทะลวงของระบบเลือดได้ดีขึ้นนะครับ อ่าครับ
ครับผม
ต่อมาเราจะมาท่าที่หกนะครับท่าที่หกเราจะเป็นการยืดฝั่งของหลังมือ มาจะถึงช่วงของหลังแขนนะครับช่วงปลายแขนนะครับโดยการยืดทีละข้างนะครับเราจะมายืด โดยการก้าวเท้านะครับให้ ตั้งตั้งฉากเท้ากันนะครับส้นเท้าชิดเข้าหากันนะฮะแล้วก็ก้าวเท้าหนึ่งก้าวอ่าเอาเท้าซ้ายก่อนนะครับอ่าก้าวกว้างๆหรือประมาณสักเมตรกว่าๆนะครับหรือแล้วแต่ว่าทรงตัวได้มากน้อยแค่ไหนสมมุติว่าเข่าไม่ค่อยมีแรงก็ให้ก้าวแคบๆก็ได้นะครับอ่าประมาณนี้ขานะครับเข่าหน้าให้งอเข่านะฮะขาหลังให้เหยียดเข่ากรณีนี้เราก้าวเท้าซ้ายก็งอเข่าซ้ายไปนะครับ ให้เรา ยกแขนข้างขวาขึ้นนะครับงอศอกกำมือนะครับ บิดแขนเข้าหาตัว แล้วงอข้อมือลงแล้วก็ไขว้แขนไปทางซ้ายนะครับ ในขณะเดียวกันให้กำหมัดข้างซ้ายเหยียดแขนบิดเข้าหาตัวแล้วก็ไขว้แขนไปทางขวานะฮะค่อนมาข้างหลังเดี๋ยวผมจัดท่าให้นะครับ อ่าลองบิดเอวไปทางด้านด้านนี้หน่อยหนึ่งอ่าตึงไหมครับ พยายามอย่าเกร็งนะพยายามให้เป็นลักษณะบิดอ่าเป็นลักษณะของการบิดนะครับ ท่านี้จะเป็นการยืดหลังมือแล้วก็หลังแขนทั้งหมดนะฮะแนวของเส้นประสาทแนวของเรื่องของกล้ามเนื้อทั้งหมดนะครับ อ่า พอครบหนึ่งนาทีแล้วก็ค่อยๆปล่อยมือลงครับอ่าปล่อยมือลดมือลงอ่าลากเท้าหลังมาข้างหน้านะครับแล้วเราก็เปลี่ยนข้างทำเหมือนเดิมนะครับตั้งฉากนะฮะเท้าขวาก้าวออกมาเลย งอมือข้างซ้ายนะครับ บิดแขนไขว้ไปด้านขวามือขวากำแล้วก็บิดแขนไขว้ไปด้านซ้ายนะฮะให้เราบิดเอวไปตามเท้าขวาที่เราก้าวออกไปนะครับ ตรงนี้คือการยืดหลังแขนนะครับ ทำได้นะครับนะฮะแล้วก็ลากขามานะครับ เสร็จแล้วเราก็เก็บพลังเหมือนเดิมนะ หายใจเข้า ยกขึ้น ถึงระดับจมูกนะครับคว่ำหายใจออก นี่ก็คือยืดส่วนของหลังแขนนะครับ ต่อไปเราจะมายืด ในส่วนของ ต้นแขนด้านหน้านะครับในท่าที่เจ็ดนะครับท่านี้เราจะยกมือเหมือนยอมแพ้แบบนี้ นะครับโดยที่เราจะก้าวขาสลับข้างก้าวก้าวขาซ้ายกับก้าวขาขวาแบบเมื่อกี้นี้เลยนะครับอ่าเราก็จะก้าวโดยที่ตั้งฉากขาเนี่ยนะอ่าแล้วก็ก้าวขาซ้ายไปนะครับอ่านะสองข้างก็จะเป็นมุมฉากกันแบบนี้นะครับ ยกแขนแบบเมื่อกี้เลย นะ โดยที่ข้อศอกจะสูงระดับไหล่ นะครับกระดกข้อมือนิดนึงอ่า พยายามเงยหน้ามองเฉียงขึ้นไปนะครับ เราเงยหน้าเพื่อให้คอเนี่ย เกิดการหย่อนนะเพราะไม่งั้นมันจะไปกระชากแถวคอด้วยนะเพราะท่านี้เราจะเป็นลักษณะของการบิดแขนไปข้างหลังนะครับ ในขณะที่ทำท่านี้ พยายามอย่าออกแรงยกขึ้นเพราะมันจะเมื่อยไหล่นะครับ พยายามออกแรงบิดแขนไปข้างหลัง นะครับ แล้วก็ได้แค่ไหนแค่นั้น บางบางท่านจะมีอาการไหล่งุ้มก็จะเริ่มตึงหน่อยนะครับก็ให้ยกเท่าที่ได้นะครับพยายามให้ข้อศอกสูงระดับไหล่นะครับ ค้างเอาไว้ประมาณหนึ่งนาทีเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นพอครบหนึ่งนาทีแล้วค่อยๆเอาลงมาทั้งสองข้างเลยนะครับ อ่าแล้วก็ลากเท้า นะลากเท้ามานะครับแล้วก็เปลี่ยนข้างนะครับก้าวเท้าขวาเหมือนเดิมเลยนะครับให้ตั้งฉากเท้าแล้วก็ก้าวเท้าขวานะ ยกขึ้นมา เหมือนเดิมครับแบมือบิดไหล่ไปข้างหลังอันนี้คือบิดมาข้างหน้าอันนี้บิดไปข้างหลังนะครับข้อศอกจะสูงระดับไหล่ นะ แล้วก็เงยหน้าขึ้น อ่าท่านี้นะครับ ถ้าทำถูกจะตึงบริเวณของต้นแขนด้านหน้านะเรายกแบบยอมแพ้แล้วก็บิดไปข้างหลังนะครับ ถ้าทำถูกนะจะเป็นรูปลักษณ์แบบตัว U นะครับถ้าทำเป็น W นี่แสดงว่าผิดละแสดงว่า ข้อศอกมัน มันมันไม่สูงนะครับต้องยกขึ้นมานะ อย่าลืมเงยหน้าขึ้นเพื่อให้ต้นคอมีอาการ ไม่ตึงเกินไปให้มันหย่อนนิดนึงนะครับ มองเฉียงขึ้นไปเลยนะครับ ค้างไว้หนึ่งนาทีแล้วก็ค่อยๆลงมาครับปล่อย ลากเท้ากลับมานิดนึงนะครับ เก็บพลังเหมือนเดิมยืนแยกเท้านะครับอ่าหายใจเข้า หายใจออก ต่อไปท่าที่แปดซึ่งเป็นท่าสุดท้ายเนี่ยนะครับจะเป็นการยืดส่วนของขาด้านหลังนะครับบริเวณเข่าด้านหลังทั้งหมดแล้วก็บริเวณต้นขาด้านหลังนะตรงนี้จะมีการก้มตัวเพื่อให้มันตึงขึ้นบริเวณต้นขานะครับแต่ว่ามีข้อระวังก็คือคนที่มีความดันเลือดสูงนะครับเป็นท่าที่ก้มเนี่ยให้อย่าก้มเยอะเกินไปอาจจะก้มลงมานิดนึงนะครับ ในขณะที่ก้มเนี่ยให้เงยหน้าขึ้นเพื่อไม่ให้คอมันไปเป็นการกระชากเกินไปนะครับเริ่มจากยืนแยกเท้าให้กว้างๆเลย กว้างกว่าช่วงไหล่ออกมานิดนึงเพื่อให้มีฐานในการยืนที่มั่นคงขึ้น เท้าจะต้องขนานกันเป็นเลขสิบเอ็ดนะครับเหมือนเดิมนะ แล้วก็กางแขนนะครับ ค่อยๆวางมือไว้บริเวณท้ายทอยนะแตะไว้ที่ท้ายทอยสองข้างเลยนะครับ กางข้อศอกให้มาให้มากที่สุดนะครับอ่า ค่อยๆโน้มตัวมาข้างหน้า เงยหน้าขึ้นนะครับลองทำตามดูนะถ้ามีความดันเลือดสูงอย่าก้มเยอะนะครับ จะเริ่มตึงบริเวณเข่าด้านหลังนะครับนับหนึ่งถึงยี่สิบ ในใจนะครับ ค่อยๆขึ้นอ่า เราจะทำท่านี้ทั้งหมดสามรอบครับ นะ
การหายใจยังปกติอยู่ไม่ห้ามกั้นหายใจใช่ไหมฮะ
ปกติเลยห้ามกั้นหายใจทุกท่าเลยนะครับนะอันนี้เราก็ลองอีกสองรอบนะครับ
ครับ
พยายามเงยหน้าขึ้นนะครับ กางข้อศอกด้วยนะฮะแล้วก็เข่าตึงนะเข่าไม่งอนะครับ เริ่มตึงเข่าแล้วก็ค้างไว้นะครับท่านี้เราเป็นการยืดเส้นเอ็นบริเวณหลังเข่า ค่อยๆขึ้นนะครับ นะสมมุติถ้าระหว่างทำเริ่มมีอาการ มึนอะไรให้หยุดทำก่อนนะครับไม่ต้องฝืนทำต่อนะ
ครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ โน้มตัวมาข้างหน้า เงยหน้าขึ้นยืดเข่าตรง นะจะตึงบริเวณเข่าด้านหลังนะครับ ค้างไว้ประมาณนับหนึ่งถึงยี่สิบ ค่อยๆขึ้นนะครับ ค่อยๆมือลงนะครับ หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกคว่ำลงครับ นี่ก็คือชุดแรกนะครับเป็นชุดของการขยับยืดเส้นเอ็นนะครับ